วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รมช.คลัง เปิดเผยความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม ว่า ได้ส่งเรื่องให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้ว คาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ในสัปดาห์หน้า ส่วนไทม์ไลน์ยังคงเดิมคือรัฐบาลจะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในไตรมาสที่ สอง หรือประมาณเดือนพฤษภาคม มิถุนายนนี้ โดยการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสถาบันการเงินเรื่องเชื่อมระบบ ขณะนี้มีความคืบหน้าไปตามลำดับไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนกรณีนักวิชาการยื่นร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ให้ตรวจสอบคณะรัฐมนตรีชุดนายเศรษฐาทวีสิน นางสาวแพทองธารชินวัตร รวมทั้งสสและสวจากการพิจารณาตัดงบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินสำหรับใช้หนี้เงินกู้แต่นำไปใช้แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต นายจุลพันธ์ยืนยันว่ากระบวนการในการพิจารณางบประมาณได้ผ่านพ้นไปแล้ว ยืนยันว่ารัฐบาลดำเนินการตามกฎหมายทุกประการ แต่ผู้ร้องอาจจะมีความเข้าใจผิดว่าเป็นการปรับลดวงเงินงบประมาณสำหรับการชำระหนี้และดอกเบี้ยซึ่งความจริงแล้วทั้งสองหมวดนี้แยกกันอย่างชัดเจน ถือเป็นสิทธิที่จะยื่นไปสอบถามได้ ขอให้รอดูศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไร แต่ในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มั่นใจว่าสิ่งที่ดำเนินมาถูกต้องครบถ้วนทุกประการ รมช.คลังกล่าว